พี่โหน่งต้องบอกเลยนะว่า เราทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้มากมากเลยนะพี่โหน่ง ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ชอบการเรียนรู้ แต่ว่าการเรียนรู้ของแต่ละคนนั้นมีจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายของเขาคืออะไร อะไรนั้นพี่โหน่งไม่รู้ พี่โหน่งไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของเขาคืออะไร แต่ทุกๆครั้งเมื่อคุณมีเป้าหมาย ครั้งนั้นแหละพี่โหน่งบอกเลย เมื่อคุณมีเป้าหมายแล้วคุณต้องเรียนรู้แน่นอน คุณต้องไปหาความรู้มาเพิ่มเติมแน่นอน อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น อย่างเช่นวันเนี้ยคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร จะต้องพิมพ์เอกสารต้องรู้เกี่ยวกับเรื่อง Word พวก Windows ต่างๆ เขาเรียกว่าโปรแกรม Office ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ บริษัทก็ไม่จ้างคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ ให้กับตัวเองมีความรู้ในการใช้โปรแกรม Office ต่างๆ เพื่อที่ บริษัทเขาจะจ้างคุณเข้าไปทำงาน จริงไหม เพราะฉะนั้นทุกๆการศึกษาทุกๆการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมีงาน มีเงิน มีรายได้ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะเรียนรู้ได้ก็ต่อเมื่อมีสิ่ง มาตอบแทนตัวเอง สิ่งคุ้มค่าเขาเรียกว่าความคุ้มค่าที่คุณจะแลกกับมัน ถ้ามันไม่คุ้มค่า คุณก็จะไม่แลก เวลาของคุณเพื่อไปศึกษาเรียนรู้ เพราะฉะนั้น คุณอยากได้ความรู้เรื่องอะไร ตรงไหนคุณก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะจ๊ะ เพื่อที่คุณจะได้เก่งขึ้นมีความรู้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีทักษะที่มากขึ้นด้วย ไปแล้วจ้า